สวัสดีครับ มาครับเมื่อนี้ มาเป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดวันอาทิตย์ เป็นหยังกันเนี่ย อาทำอะไรอาเพชรนะครับอา รักวัยใสตั้งแต่ม.3ท่ากันมากครับ ว่าอายุสักปี มีคนถามมาหลายนะครับ ว่าอายุกี่ปีแล้ว คบกันกี่ปีแล้ว ตั้งแต่ม.3ครับกับอาเบล เขาบอกว่าอะไรนะอยู่ได้เพราะอะไรนะพี่ชาย มันสุดลง ก็เดียก เรามี หลาน พี หลานพี เล่นอะไร เล่น Free Fire ยกแสนยกแผ่นเครื่องไม่ยกอะไร เปลี่ยนยาง แผ่นเครื่องครับ เยอะ ลูกค้าเข้ามาแต่เสาเลย เปลี่ยนยางแท่นเครื่องฟอร์ดเฟสต้า แม่นปะ เฟสต้าแล้วนี่ มึงอาเพชรสอมรถไปนำสัมผัสไปนำนะครับ เธอฉัน
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปอย่างมีเลยท่าอยู่
แล้วก็ถ่ายรูปของ
โอ้ถ่ายรูปฟ้องเขาถ่ายรูปมัน สัมภาษณ์อาเพชรนะครับ เจอ คุณอาเบลอยู่ไสครับผม ตอนม.3ตอนนั้น คบกันใหม่ๆครับเจอที่ไหนครับ
เขาหูกันหมดแล้ว
เอาหูมืดยังไงเอากับบุก แฟนคลับเขามามึงแม่เขาจะคู่ พ่ออยู่ไส
ขอให้ขายหน้า
พ่ออยู่ข้าง ฟังไว้เด้ออาเบล พ่ออยู่ข้างทาง ตกลงเป็นแฟนกันนี่ตอนไหนตอนม.3บ่ครับแม่นอีหลีบ่
เราไม่ต้องช้อนถึงสิบ่ได้
อันไหน
หัวจีบ นี่ไหม
ใช่ เอามาถ่ายรูปมาถ่าย เดี๋ยวบนจุบันระบายอันนี้ประมาณ โอ้ย นี่ของใหม่เขานิ่งกิ๊บนี่
ของใหม่ของเก่านะครับ
น้องเปล่าไทย
ต่อได้ต่อได้
ไปกันจะไปไทยแล้ว
ไปถ่ายอะไรปวดขี้
เอาเพื่อน มีคือ เอาจีนออกน่ะ
โอ้ยตีนออกกันติดตีน
ไม่แล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เกียนที่ก่อน เอาถามต่อมาเนี่ยคนหูเนี่ยแฟนคลับเขามาใหม่เขาบ่ได้หู
พอแล้ว
พอแล้วไปยังมาพอแล้ว
ไม่ดีหูได้ผล
เขาสิหูหลายโพดโอ้
วันนี้วันที่เท่าไหร่19
29
นี่มันดิ้นนี่มันดิ้น
มันต้องพอดี
จ้ะ
ตายแล้วเดี๋ยว
บ่ดีมันก็ตาย
เอาสิวะ
ข้างหนึ่ง เอาเครื่อง ข้างหนึ่ง
17ปีได้บ่ครับ
เดินเต็มอีก
17ก็บ่ได้17 32บ่แม่น17ปีบ่แม่นมันต้อง20คบกันมา 17
นับมันต้องมีไอ้ เก็บบอลหรือตอง
เกมบอลก็ต้อง ก็ตอน15ตอนนี้อายุเท่าไหร่38เอ้ยบ่แม่น35 38 37
เขาก็ฮักเดียวใจเดียวว่าคือผู้ถือกล่องครบที่ละ4-5 ปีก็เปลี่ยนไม่ไปเรื่อย ถามเราเลย
ตามไผ
ถามผู้ถือกล่องเจ้าของช่อง
เจ้าของซ่องบ่แม่นเจ้าของซ่องอยู่พุ่นออกแบบ
เจ้าของช่องเปลี่ยนไปเรื่อย
ช่องช่องช่อง
<laughs> ช่อง
บ่มีโมเมนต์10 ปีคือเขาที่หลัง มันคุยหลายคนเนี่ย
มึง กลับเอวแล้วจ้ะ
คุยผู้นี้ผู้นี้ สักพักโอ้คนนี้บ่โอเคแล้วก็คุยกับผู้นี้ ผู้ใดอันนี้
ใส่ลายนะครับใส่ลาย
เมื่อเวอันนี้ถามสูตรคบกันได้นาน
เบียร์สั่งบ่
จ้ะ ถ้าที่ถามคบว่าจังไดซับล่ำจังไดให้ท่านเนี่ยต้องถามเจ้าของช่องเด้อ
บ่แม่นครับวุ่นวุ่นไปได้ล่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกให้ที่รักกันเด้อค่ะเขาคบกันมา15 ปีแล้ว
โล ที่รักเพิ่น ยังสุกัญญาเอาแล้วอยู่ เดี๋ยวจะไปลอยไปเมืองไลสดกลับคืนอยู่
อันนั้นน่ะทุกคนมีอดีตค่ะ อะไร ตายแล้ว
เอา มือใหม่อ่อนมือใหม่อ่อนต้องใช้ขาดสั่ง
ทุกวันขยับหน่อยนิดนึง
ขาดสร้างก่อน
อย่าเมา
ย่ำเบาย่ำเบาที คุณกันตาก็พูดไปครับว่าเป็นความจริงนะครับนะครับ เด้อ
ความจริงอยู่บ่ไอ้เพชร แต่สมัยตะกี้เจ้าอยู่บ้านหลังเดียวกันไหมความจริงอยู่
บ่แม่นบ่เขาบอกบ่แม่นเขาว่า
ไปถามแม่น้อยแม่น้อยหูจักแม่
ขึ้น
นี่ในรูปนี่ผู้ใดอ๋อผู้สาว
ได้ไหม
เอาใบแรงขึ้นเนี่ยก่อน
บักทอนเพิ่นนะ
อ๋อ
ผู้ใดนี่แม่ผู้สาวบักทอนนี่แต่ผู้สาวบักทอน
ใส่ลายใส่ลายอีหลีนะครับ
ถ่ายรูปอยู่นั่งอยู่เถียงหน้านี่ผู้ใดแม่ผู้สาวบักทอน
มาลงเด้อ
โอ้ย ตกลงเขาหรือเผาเจ้าของ เสร็จเป็นเรียบร้อยอีกหนึ่งคันวันนี้เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง แต่บริการไหนนะครับ มีรถสไลด์น้ำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมรถทุกชนิดครับผม ย้ำย้ำย้ำ เออพอแล้วพอแล้วว่าจะขาดพอแล้ว เออพอแล้ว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  พอแล้ว อยู่ดอก ยังสิบอยู่ปานนี่ พอ นั่นร้ายก็บ่ดีครับ นั่นร้ายน้อยก็ขาด ปอนอหมูงอนครับ ค่อยคุยกันไปนะครับ ดูการซ่อมรถไปน้ำ เสร็จแล้ว แล้วประกอบ ยางแท่นเครื่อง เสร็จไปเรียบร้อยอีกหนึ่งคัน วันหยุด เนี่ย เดี๋ยวไม่รู้ โอเคอาเพชรปิดคลิปให้หน่อยดิ ขอคำคมหน่อย
ปิดเป็น
ขอคำคมหน่อยสักคำ
กดปิด
ขอคำคมแน่ว่ามันกดปิด เอามึงขอคำคมเลยคำคมยัง
ที่ข้างผมเนาะ
อย่าว่ามีดเดี๋ยว ไปพอกันไหมครับคลิปหน้า บรรยากาศแดดว่าสัน